เขาเดินออกมา
ยาย
เราก็ทำอย่างนี้
นี่ ฟังฟังยายดิ
รอเขาดีใจหรือว่ายังไง หรือว่าเขาเสียใจ
เราก็ ไม่รู้หนูก็
ฟังยาย ยายรู้มาแล้ว แต่ยายพูดไม่ได้
อย่าไปพูดอย่าไป
เออ ยายรู้มาแล้ว
ดำเนินการประกันตัวอยู่
ขอบคุณทุกคนเด้อจากอยู่ช่องสมร ชาแนลนะคะ กดไลค์ให้ถึง 1,000หน่อย
ก็ไม่เป็นไรยังสู้ได้อีก
เฮ้ย
ยังเหลืออีกหนึ่ง
สวัสดีทุกคนค่ะ
ก็ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับที่ติดตาม
ดูนักข่าวนะคะ ตอนนี้เราก็ดูนักข่าว
ตอนนี้นักข่าวก็กำลังปักหลักแล้วนะคะยายอย่าเดินไปนะยายอย่าเดิน
ไม่เดิน
นี่ค่ะนักข่าวก็เตรียมความพร้อมแล้วนะคะ
ไปนะคะ
standby เนาะ
ยาย ไม่บังหรอกของยายต่ำ
เอาเข้าไปได้เหรอ
เข้าไม่ได้
เข้าไปได้เหรอแต่ไม่เอาโทรศัพท์ไปเหรอ
ไม่
ถ้าไม่เอาโทรศัพท์
เราอยู่นี่
ไปได้
ไม่ต้องไปหรอก
จะเข้าไปทำไม
ไม่เห็น
เมื่อกี้ที่เขามาสัมภาษณ์จะมีใครบ้างคะที่ขอสัมภาษณ์ไป
นี่ค่ะ
อ๋อรบกวนขออนุญาตหน่อยค่ะ
มันคืออะไร
มันเป็นเอกสารขออนุญาตเผยแพร่คลิปพี่เมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่เพราะเดี๋ยวจะเอาไปลงช่อง
อ๋อ
ต่างประเทศนะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยค่ะ
ถ่ายรูปยายไหมเมื่อกี้
เขาได้ถ่ายด้วยปะคะ
ที่ไหนถ่าย
เมื่อกี้ที่มาค่ะ
ก็
มีใครได้ถ่าย
ส่องอยู่ส่องอยู่แต่ยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือไม่ถูก
ถ่ายปะคะได้ถ่ายปะ
โอเคโอเค
แต่ได้ถ่ายไว้ไหมคะ
แต่
เขามาสัมภาษณ์เหรอ
เขาไม่ได้ แต่ไม่ได้สัมภาษณ์ยายนะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าเขาถ่ายถูกอยู่
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องเซ็นก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่มีปัญหาหรอก
เซ็นก็ได้ค่ะ
เพราะว่าช่องนี้
เพราะว่า
ถ่ายยาย
เพราะว่าอะไรรู้ป้าเผื่อมาถ่ายกันอีก เดี๋ยวเราเจอกันอีก
ก็ปี
เราจะต้องสู้
ถ่ายยาย
เราจะต้องสู้กันต่อไป เราจะต้องสู้กันต่อไป มันยังไม่จบ
เคยถ่ายยายอยู่ไม่เป็นไร
เราต้องเจอกันอีก
มีความคืบหน้า
ใจร้ายจัง
มาแจ้งข่าวให้กับพี่น้องเราได้รับทราบครับพอดีมีสำนักข่าวช่องใหญ่นะครับที่เขาอยู่ข้างในเขาก็แจ้งว่านะเขาแจ้งว่านะ
แจ้งว่าเฉย
ตัดสินตามศาลชั้นต้น
ๆอืม
แล้วก็เพิ่มโทษมาอีก 6 ปี
อืม
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของแพ่งนี้ก็มีการจ่ายเงินจ่ายอะไรให้กับใครหลายๆคน เดี๋ยวก็รอฟังสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือข้อมูลผมได้มาจากข่าวช่องใหญ่ที่เขาได้รายงานกันออกมานะครับ เราติดตามกันแบบวินาทีต่อวินาทีกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
ทั้งนักข่าวนะครับทั้งนักข่าวย
ายก็ได้ยินแต่ยายไม่พูด
ทั้ง YouTube นะครับหลายๆช่องแล้วก็มีช่องข่าวใหญ่ๆ ที่เขาออกมานะครับออกมาแจ้งเมื่อสักครู่นี้เป็นช่อง
ยายก็ได้ยิน
ผมอ่านชื่อ
ก็เจ้าหน้าที่ออกมาเป็น10เนี่ยที่เขาใส่เสื้อก่อน
พวกเรานั่นแหละ
ใส่เสื้อก่อน
เออที่ตำรวจก็ใส่เจ้าหน้าที่ใส่เสื้อก่อนเขาออกมาเป็น10เขาพูด
ยืนตาม
ยายได้ยิน
และ
เขาออกมา
นะครับเรื่องของ
เขาออกมาจากในนู้น
ข้างในนู้น
ใช่
คดีแพ่งก็ฟ้องกันไปตามแพ่งอีกนะครับ อันนี้ก็คือก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะออกมา
ก็ยายไปซื้อน้ำ
ครับ
มันต้องรออีกยังไงเขาก็ต้องฎีกา
ติดตามผมหรือยัง จะให้ผมเซ็นอะจะให้ผมเซ็นติดตามผมก่อน
ก็รอฟังไปเรื่อย
ตอนนี้กันมากมายเลยนะครับ
ติดตามผม
ๆเห็นแต่บอกว่าต้องยื่นฎีกา ยื่น
เห็นด้วย
ลุงป้าต้องยื่น
นะครับ แล้วก็ฝั่งที่มีความเห็นที่แตกต่างนะครับ ก็มีแนวคิดมีวิธีการนะครับ มีการพูดคุยกันต่างๆ นานานะครับ ว่าวันนี้นะครับลุงพลนะทางฝั่งของลุงพลเองนะครับ ก็บอกว่าลุงพลก็มีความรู้สึกว่าต้องยอมรับการตัดสินนะครับของศาลนะครับไม่ว่าศาลจะตัดสินออกมาอย่างไรนะครับก็ต้องยอมรับคำตัดสินนั้น แต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับจากที่พี่น้องทางฝั่งยูทูบทางฝั่งนี้นะฮะได้พูดคุย
ค่ะ
แต่ส่วนทางฝั่งที่เห็นตรงข้ามนะครับก็มามีการพูดนู่นนี่นั่นนะฮะทำล้อเลียนต่างๆ มากมายนะครับ ก็เป็นวิธีการต่างๆ ซึ่งมีความคิดเห็นที่แตกต่างครับ พวกเราเองเป็นผู้ชม
ใช่
เราก็ต้องยอมรับในทุกๆการตัดสินหรือต้องยอมรับในเหตุการณ์ต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายครับ ไม่อยากให้เกิดความเสียหายแน่นอนนะฮะไม่มีใครอยากจะทำเรื่องรายที่มันร้ายหรือให้คาดมาดร้ายต่อกันไม่มีแน่นอนนะครับมันอาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อมันอาจจะเกิดจากอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นแล้วซึ่งมันแก้ไขไม่ได้นะครับก็ต้องว่าไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ถ้าเราหาข้อแก้ต่างแก้ตัวหรืออะไรก็ตามที่มายืนยันนะฮะชัดเจนเพื่อแก้ไขคดีนี้ให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ทั้งทนายความทั้งใครก็ตามนะครับ แต่ที่สุดก็คือเรื่องของความจริงครับคุณผู้ชมครับ ความจริงนะครับจะเป็นการตัดสินที่ถูกต้องที่สุดนะครับคือความจริงมัน